เบากว่า บางกว่า ด้วยนาฬิการุ่นใหม่ ยี่ห้อ Lexro Zero นาฬิกาหลักร้อยที่มาพร้อมฟังก์ชันจัดเต็ม น้ำหนักเบา ใส่ง่าย ลืมนาฬิการุ่นเก่าไปได้เลย Lexro Zero หน้าจอกลมใหญ่ Lexro Zero ให้น้ำหนักที่เบากว่า ตัวเรือนบางกว่า สวมใส่สบาย ไม่หนักข้อมือ จอแบบระบบสัมผัส หน้าจอลื่นไหล สีสวย คมชัด เพียงแค่โหลดแอปพลิเคชัน และกดเชื่อมต่อบลูทูธจับคู่อุปกรณ์ เพียงเท่านี้ก็พร้อมใช้งานได้ทันที Lexro Zero ยังมีฟังก์ชันหลากหลาย และประสิทธิภาพแม่นยำสูง ไม่ว่าจะเป็นวัดความดันโลหิต การวัดอัตราการเต้นของหัวใจ โหมดออกกำลังกาย 20 ชนิดกีฬา และให้เสียงที่คมชัดที่สุดไม่สะดุด รับสายวางสายได้ที่หน้าจอได้เลย และไม่ต้องกังวลกันน้ำในชีวิตประจำวันระดับ IPX68 ชาร์จผ่านสายชาร์จที่แถมมาให้ในกล่อง ติดตามและดูฟังก์ชันดีๆ ได้ที่เว็บไซต์ของเรา และโปรโมชั่นสุดพิเศษ เพียงกดสั่งซื้อจากคลิปนี้ นาฬิกายี่ห้อ Lexro Zero จากราคา 1,299 บาท เหลือเพียง 899 บาท ขยายโปรโมชั่นอีก 7 วัน ส่งฟรี มีเก็บเงินปลายทางทั่วประเทศ7Homezen เรื่องบ้านต้องไว้ใจเราครับ